แย่จัง นอนอยู่ดีๆ แต่สมองไม่หยุดคิดสักที ถ้าปล่อยไว้นานๆ ไม่ใช่แค่หลับไม่ลง แต่สุขภาพคงพังแน่ๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 100 วันกับโลกของการนอน วันที่ 22 จิตใจที่ฟุ้งซ่านเกินไป มันไม่ใช่แค่เรื่องความเครียดและความกังวล แต่อาจเกิดจากสมองที่ถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา การแจ้งเตือนที่ไม่หยุด โซเชียลมีเดียที่เลื่อนไปไม่จบ และความรู้สึกที่ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าอยากหยุดสมองไม่ให้วิ่งวุ่น มาดูว่าอะไรกันบ้างที่ไม่ควรทำ อย่างแรกครับ อย่าใส่ชุดนอนที่รัดเกินไป เพราะมันจะทำให้ร่างกายเรารู้สึกอึดอัดแบบไม่รู้ตัว ส่งผลให้สมองต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ลองเลือกชุดที่หลวมๆ ทำจากผ้าฝ้าย หรือผ้าธรรมชาติที่ช่วยถ่ายเทอากาศได้ดี จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและสมองสงบลง ข้อที่2ครับ อย่าตั้งนาฬิกาปลุกดังเกินไป หรือแม้กระทั่งตั้งอยู่ในจุดที่มองเห็นง่ายๆ เพราะถ้าเราเหลือบไปเห็นเวลา มันจะกระตุ้นให้สมองเราคิดวนอยู่นั่นแหละ ว่าจะเหลือเวลานอนอีกกี่ชั่วโมง ข้อที่ 3 อย่าดื่มน้ำเยอะเกินไป วงเล็บก่อนนอนนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการดื่มน้ำก่อนนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่จริงๆแล้วมันทำให้เราต้องตื่นมากลางดึกเพื่อไปจิ้งช่อง ส่งผลให้วงจรการนอนเราหลุด และสมองก็จะเริ่มทำงานอีกครั้ง ลดปริมาณน้ำก่อนนอน 1 ชั่วโมง จะช่วยให้เราหลับสนิทกว่าเดิม ข้อสุดท้ายครับ อย่าปล่อยให้ห้องนอนเรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เช่นกลิ่นอับหรือกลิ่นเหม็นอื่นๆ หรือแม้กระทั่งกลิ่นตดของเราก็ทำให้สมองเราตื่นตัวได้ ลองใช้กลิ่นที่ทำให้ผ่อนคลาย เช่นกลิ่นลาเวนเดอร์ ยูคาลิปตัส ก็จะช่วยให้สมองเราสงบและหลับได้ง่ายขึ้น และสำหรับเพื่อนๆที่อยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ผมทำคลิปไว้บน YouTube แล้ว ลิงก์อยู่ใน bio ครับผม